สำบายดีครับ กับมื้อนี้ครับวันที่ อ่า สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นปีที่สองของ ละการระบาดของโรคโควิด นะครับ ปีนี้ก็ถือว่ารุนแรงนะครับ ถือว่าเป็นมื้อแรกของการเปิดภาคเรียนของครูเดช SD ครับ มื้อนี้คณะคุณครูได้มา อ่าประชุมเปิดภาคเรียนนะครับ ก็ มีหน่วยงานเทศบาล อ่าตำบลดงแคนใหญ่นะครับได้มา ฉีด พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ อ่าโควิด สิบเก้า นะครับก็มีเจ้าหน้าที่นะครับจากเทศบาล ประมาณ อ่า สิบสอง สิบสาม คนนะครับ อ่า มาอนุเคราะห์ฉีดน้ำยานะครับทั่วบริเวณโรงเรียนนะครับ เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ โอ้รุนแรงหลายครับปีนี้ แต่ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งก็คือนะครับก็ ประชาชนชาวไทยเฮาปีนี้ก็ถือว่า อ่าเริ่มทยอยฉีดวัคซีนนะครับไป อ่าหลายเติบแล้วนะครับก็หวังว่า อ่าการระบาดของเชื้อโควิดนะครับ จะลดลง นะครับกับภาวนานะครับ ให้เข้าสู่ภาวะปกตินะครับโดยเร็วนะครับ เห็นความลำบากของพี่น้องชาวบ้าน อ่าบางคนก็ ตกงาน นะครับสวัสดีครับ อ่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาครับมา ฉีดโควิดนะครับ ก็อวยพรนะครับให้ พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ นะครับปลอดภัย พ้นจากโรคโควิดให้เข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว นะครับ